ที่ให้เนี่ยว้ยแม่นอยู่บ่ครับอาจารย์มันว่าของลุงพลเราหลายแล้วเรามีได้มองไว้ดอกเราเอาเนี่ยนะครับ ผมก็เลยไปน้ำย่ายนั้นก็ยกเคยรถเก่งรถเก่งมันแล้วมันโอ้ยอดีสูงลุงพลแท้เนาะ
ฝันเพิงเด้อฝันเห็นพญานาค
อ่า
ครับ
อยู่นี่
อือฮึ
อยู่คลองพระผุง
ครับ
อ่า
ยังใหญ่เลยได้ทำบานประตู
อ่า
อืม
แล้วก็เฮ็ดเรือนก็
มีเคยฝันจักเถอะ
เน่งก็สร้างก็เห็น
นี่เธอแรกฝันอยู่นี่เธอสองมานอนห้องพักหมอป่าอยู่คอนโดหมอป่า
เห็นงูใหญ่มาเพิ่นว่า
อืม
บ่มีผู้ใดหาเห็น
แล้วมื้อเช้าแล้วมามาก็เกาะละ
ฝันบ่หรือว่าเห็น
เห็น
เมื่อเมื่อรถใหญ่ไปนะ
มือฮื้อเรือนนะ
ครับ
ขับไปอีก
มือเฮ็ดกำแพง
เหรอ
ตี ตีห้าตีคนจะแจ้งละฝันอีเธอหนึ่ง
อือฮึ
อืม
สองเธอตัวใหญ่ซ้ำเดียวเลยแต่นะแต่ว่าเธอสองนี่แบบ
เป็นโอกาส
คำรามอยู่
เป็นโอกาสที่ได้สร้างบารมีเนาะก็
แผ่ไม่เบจนว่า ก็เลยแบบ แล้วก็มีคิดว่าเรามาไปขนาดนี้พร้อมแล้ว
ไอ้
อือฮึ
นี่ก็สร้างไปเรื่อยๆนะ
แล้วอันพระพรหมในสารในเรือสถามือนวางแผนนะนะ
พระพรหมมืออื่นครับสิเฮ็ดมื้ออื่น
ไปถาม
สิเฮ็ดฐานที่ อ่าพี่ออก็มาเลยสิซื้อเหล็กมา ไอ้ไปถามมึงแล้วครับแท่น สำเร็จนะห้าหมื่น
อันแบบที่เป็นโดมนั่นนั่นวะครับแล้วพระพรหมเฮาเลยบอก
ห้าหมื่นครับเป็นคล้ายๆสี่แยกราชประสงค์จังซี่นะ
โอ
แบ้บนั้นแต่ห้าหมื่น พอดีคุยกับพี่ เน่ง ดี ไอ วาย ของที่ไม่ดี ดี ไอ วาย ไม่ดีนะสตอรี่นะ
สตอรี่เนาะ
เพิ่นว่าเอาเป็น บล็อกแบบ ตั้งอันนี้ก็ได้แล้วว่าเออ
แต่ว่าผมว่าเอ็ดคืออาจารย์พ่นละเอ็ดนั่นคากแต่มันเหมาะกับเฮากับบรรยากาศธรรมชาติ
บางห้องแล้ว
ครับเฮากับธรรมชาติเลยนะครับ
ครับ
ถ้าเอ็ดปูนตั้งนี่มันอันนี้
ใส่เหล็ก
ครับ
ใส่เหล็กกับตะข่ายนะกับปูนปาดเลย ปาดมันให้เฮ็ดเหล็กให้มันแน่นนั่นแหละ
อืม
บัดนี้เพิ่นลงไปเอ็ดประเดียวอาจารย์เอานาคลงมาต้องเบิ่ง
แม่เป็นหน้าจอให้แม่เบิ่งเด้อ ใช้ปิ้งเป็นเป็นแบบกระจก
มุมจะเจอคนแล้วครับ
ขอบคุณค่ะแม่
นาคตัวใดครับ
ที่ว่าวันที่ยี่สิบสองนี่นะ
นาคปกอันนี้นะ
ขอบคุณค่ะแม่
องค์บ่ใหญ่เพิ่นว่า
แต่ที่จริงไม่กินข้าว
อ๋อ
ไป
หน้าตัก
แต่ว่า
เล่นก่อน
น้อย
กินได้เพิ่นก็กิน
ก็ได้
ๆคนอุ้มได้แล้วว่า
เล่นก็กิน
ผู้นั้นบ่
เฮ็ดให้มิดชิด
แล้วบ่เล่น
บ่กินบ่
เด้อองค์นี้แล้วว่า
ตลอดเลย ตอนนั้นก็ไปหาเล่นน้ำหมู่ก็มาเล่นเอาคำมาอยู่เฮือนยังเล่นแบบนี้
มันคน สามารถยกอุ้มไปได้
อันไหนมันบ่ไปซัก
มันจะบ่หนักส่ำพระพรหม
พรุ่งนี้ยังบ่
ไปไสก็บ่ไปไส
ก็สิได้ต่อวงจรปิดไปไว้มุมนั้นอีกแล้วเนาะบัดนี้
หืม
ก็
มาลงเล่นเลยกิน
คงต้อง เฮ็ดกรอบกระจกไว้นี่มั้ง
ไปเรียกพี่มากินข้าวด้วยสิเนาะ
ประตูกระจกปิด
ไปเร็ว
บ่แต่ว่าต้องได้เอาวงจรไปลงเลยลุงพลเลย
เรื่องกินนี่บ่ค่อยขาด
แต่วงจรมันก็
ๆนั่นพูดนะห้องมาห้องมากินบ่จะเจ็บไปเทื่อเดียวเลยนี่
สายสายกล้องนึงเลยครับตรงนั้นนะ
มาคือสิบ่มีผู้ใดกล้าเอาดอกมั้งของแบบนั้น
เฮ้ย
บ่แน่
ยังบอกว่าไปได้มันหลายคนมาหลายหน้ามาตาเลยเนาะ
บ่แน่นะกินเลย
เอาอย่าง
ว่าฟืนพูดถึงว่าเอากล้องวงจรปิดไปลงตรงนั้นนะครับ
แม่ความ
มันของทรัพย์สินมันหลายได้ตรงนั้นนะ
มันได้เลยสิบสองตัวหนึ่งนี่
ก็มื้อนี้มาลงโทรศัพท์อัน แยกเด้อก็เฮเครื่องหนึ่ง
เอา
จักหลงมองไว้บ่แน่ๆเลยของป้าจะลองก็เฮเครื่องหนึ่งเมื่อวานนะ หรือหลงมองไว้บ่แน่ๆเลย
ว่าใส่สูงเสือมาแต่ฟ้อนหลายคือมันเหียอะไร
แดกเดอร์บ่เห็น
เด็กเด้อเฮเครื่องหนึ่งพาเดี๋ยวหาอยู่นะครับ
แม่นน่ะ
ไม่เห็นเลย
ไปวางไว้ตรงไหนมัน
จักเพิ่นผมก็มีน้ำเดียวเห็นหาร้านอาหารไปนั่นไปนี่อยู่เขาก็
มื้อนี้นะ
ครับ
ลงมองไว้แล้วคนหยิบไป
พ่อยังหลังรออยู่เอ้า
เพราะว่าคนมันหลายนะมัน
อืม
เอา
มาโทสารทิศครับ
แดกเดอร์บ่ใช่แล้วก็ไม่เห็นไทย
โอ้ย